สวัสดีครับเอ่อเรื่องภาษีกับ SME เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่คุยกันบ่อยมากนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นฮิตเลย
เพราะพอธุรกิจมันเริ่มโตรายได้เปลี่ยนปุ๊บ อัตราภาษีก็ตามมาติดๆเลย มีคนเขาบอกว่าสิ่งที่หนีไม่พ้นในชีวิตก็มีความตายกับภาษีนี่แหละครับ
<laughs> จริงค่ะ
การจัดการภาษีมันเลยไม่ใช่แค่เรื่องทำตามกฎหมายแล้ว แต่ต้องมองเป็นการบริหารจัดการธุรกิจเลย
ใช่เลยค่ะ คือหลายคนอาจจะมองว่าเป็นภาระเนอะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองนิดนึงนะ การบริหารภาษีให้มันถูกต้องเนี่ย มันดีกว่าการไปหนี หรือหลีกเลี่ยงซึ่งผิดกฎหมาย เสี่ยงโดนปรับย้อนหลังหนักมาก
โอ้โห ไม่อยากนึกภาพเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วการจัดการดีๆเนี่ยมันช่วยเรื่องสภาพคล่อง ลดค่าใช้จ่ายแฝง แล้วก็เอ่อทำให้เราแข่งขันได้ดีขึ้นด้วยซ้ำนะคะ
งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับว่า กลยุทธ์เทคนิคสำคัญสำคัญในการจัดการภาษี SMEs เนี่ยมันมีอะไรบ้าง จากข้อมูลหลาย ๆ ที่ที่เราไปดูมานะฮะเพื่อให้เข้าใจสิทธิประโยชน์ แล้วก็วิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง เริ่มตรงไหนก่อนดีครับ เอาเรื่องสิทธิประโยชน์ที่ควรรู้ก่อนไหมครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มที่โอกาสก่อนดีกว่า คือจริง ๆ SME เนี่ยมีสิทธิประโยชน์ทางภาษีหลายอย่างเลยนะ ที่รัฐเขาออกมาช่วย อย่างเรื่องเบสิกเลย คือการยกเว้นหรือลดอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคล อันนี้สำหรับบริษัทหรือห้างที่ทุนจดทะเบียนชำระแล้วไม่เกิน ห้า ล้านบาทนะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็มีกำไรสุทธิทั้งปีไม่เกิน สามแสน บาท อันนี้คือได้ยกเว้นภาษีไปเลย
ไม่ต้องเสียเลย
ใช่ค่ะ แต่ถ้ากำไรเกิน สามแสน แต่ยังไม่ถึง สาม ล้านบาท ก็ยังได้ลดอัตราภาษีเสียในเรทที่ต่ำกว่าปกติอยู่ดี
โอ้โห อันนี้น่าสนใจมาก แปลว่าถ้าเราวางแผนเรื่องกำไรดีๆ ให้อยู่ในเกณฑ์ก็ประหยัดภาษีไปได้เยอะเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือการวางแผนอย่างหนึ่งเลย
แล้วมีสิทธิประโยชน์อย่างอื่นอีกไหมครับ ที่แบบ SME อาจจะมองข้ามไป หรือว่าลืมใช้สิทธิ์อะไรแบบนี้ครับ
มีค่ะ มีอีกหลายตัวเลย เช่นเอ่อการหักค่าสึกหรอ ค่าเสื่อมราคา พวกสินทรัพย์ถาวรนะคะ เครื่องจักร อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ รถยนต์ที่ใช้ในกิจการ อะไรพวกนี้ที่ไม่ใช่ที่ดินนะ
ครับ
อันเนี้ยสามารถหักในอัตราเร่งได้ หมายถึงว่าปีแรก ๆ ก็หักค่าใช้จ่ายทางภาษีได้เยอะขึ้นเร็วขึ้น
อ๋อ ก็ช่วยเรื่องกระแสเงินสดช่วงแรก ๆ ได้
ใช่ค่ะ หรืออย่างการหักรายจ่ายค่าฝึกอบรมพนักงาน อันนี้ได้ถึง สอง เท่าเลยนะ
สองเท่า
ใช่ค่ะ หลายที่อาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้เต็มที่ ทั้งๆที่มันช่วยพัฒนาคนในองค์กร แล้วก็ลดภาษีไปพร้อมกันได้เลย
อันนี้น่าสนใจมากครับ ไอ้สองเท่าเนี่ย มีเงื่อนไขอะไรเป็นพิเศษไหมครับ หรืออบรมอะไรก็ได้หมด
เอ่อต้องเป็นหลักสูตรที่เข้าเงื่อนไขตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ แล้วก็ต้องมีเอกสารประกอบครบถ้วนนะ นอกจากนี้ก็มีเรื่องหักรายจ่ายลงทุนซื้อเครื่องจักรใหม่ อันนี้ต้องเป็นซื้อใหม่นะ ไม่ใช่ซ่อมแซม ได้ หนึ่งจุดห้า เท่า
อืม
หรือสิทธิประโยชน์อื่น ๆ อีก เช่น พวกส่งเสริมการวิจัยพัฒนา การจ้างงานผู้สูงอายุหรือผู้พิการอะไรแบบเนี้ยแต่สิ่งสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือต้องคอยอัปเดตข้อมูลตลอด เพราะสิทธิพวกนี้มันอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ ตามประกาศกรมสรรพากร หรือถ้าไม่แน่ใจก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเลย จะได้ไม่พลาดโอกาสค่ะ
ครับครับ พอเข้าใจเรื่องสิทธิประโยชน์แล้ว แต่การจะใช้สิทธิพวกนี้ได้จริงๆเนี่ย มันก็ต้องกลับมาที่พื้นฐานก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ หัวใจหลักเลยคือระบบบัญชีกับเอกสารต้องดีมาก ๆ ต้องเก็บเอกสารรายรับรายจ่ายให้เป็นระบบเลย ใบสั่งซื้อ ใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จต่างๆ เรียงตามเลขที่ให้ดี บันทึกบัญชีให้ถูก ให้ครบ แล้วก็พยายามปิดบัญชีทุกเดือนให้เป็นปัจจุบัน
ฟังดูเหมือนจะจุกจิกนะครับ
อาจจะดูจุกจิกนิดนึงค่ะ แต่ว่ามันเป็นพื้นฐานที่มั่นคงที่สุดเลยนะ
แล้วอย่างพวกค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆล่ะครับ ที่บางทีมันไม่มีใบเสร็จจริง ๆ เช่นค่าแท็กซี่ ค่ามอเตอร์ไซค์อะไรแบบเนี้ยทำยังไงดีครับ
อ๋อ กรณีจำเป็นแบบนั้น กรมสรรพากรเขาก็มีแนวทางให้อยู่นะคะ คือเราสามารถทำเอกสารที่เรียกว่า ใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินขึ้นมาได้ แต่ก็ต้องระบุรายละเอียดสำคัญให้ครบนะ เช่น วันที่ รายการจำนวนเงิน ชื่อผู้รับเงิน แล้วก็ให้ผู้มีอำนาจลงนามรับรองไป
อ๋อ ครับครับ
หรือถ้าเป็นการจ่ายเงินสดให้ใครแบบจำนวนเยอะหน่อย ก็อาจจะขอสำเนาบัตรประชาชนผู้รับไว้ด้วย หรือถ้าให้ดีที่สุดเลยนะ โอนเงินค่ะ มันมีหลักฐานชัดเจนกว่า
ครับ ชัดเจนเลย อีกเรื่องที่ผมว่าอันนี้หลายคนน่าจะเผลอกันบ่อย คือเรื่องเงินส่วนตัวกับเงินบริษัท อันนี้คือต้องแยกเด็ดขาดเลยใช่ไหมครับ ต่อให้เป็นบริษัทเราเองก็ตาม
ใช่ค่ะ ใช่เลย เพราะตามกฎหมายแล้วเนี่ย บริษัทกับเจ้าของถือเป็นคนละคนกันนะคะ การเอาเงินบริษัทไปใช้ส่วนตัว หรือแม้แต่เอาบิลค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเรา มาเบิกเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทเนี่ย อันนี้คือไม่ถูกต้องเลย แล้วถ้าโดนตรวจสอบขึ้นมาก็อาจจะมีปัญหาได้
อืม เข้าใจเลยครับ
การมีระบบบัญชีเอกสารดีๆ เนี่ย นอกเหนือจะลดความเสี่ยงเรื่องภาษีแล้วนะ มันยังทำให้เราเห็นภาพรวมธุรกิจจริง ๆ ด้วย เอาไปวางแผนต่อยอดได้อีกเยอะเลยค่ะ
ครับ พอพื้นฐานแน่นแล้วก้าวต่อไปก็เป็นการวางแผนเชิงกลยุทธ์แล้วสินะครับ มีประเด็นไหนที่ SMEs ควรจะพิจารณาเป็นพิเศษไหมครับ
อืม มีหลายเรื่องเลยค่ะ เช่นวิธีที่เราจะจ่ายเงินให้ตัวเองในฐานะเจ้าของกิจการ อย่างถูกต้องแล้วก็ประหยัดภาษีที่สุด อาจจะมาในรูปของเงินเดือนกรรมการ หรือค่าเช่าสถานที่ ถ้าเราใช้บ้านตัวเองเป็นออฟฟิศแล้วทำสัญญาเช่าให้ถูกต้องนะ
อ๋อ ครับ
หรือจะรอรับเป็นเงินปันผลตอนที่บริษัทมีกำไรแล้ว ซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยมันก็มีผลทางภาษีต่างกันไป ต้องเลือกให้เหมาะกับสถานการณ์ หรืออีกเรื่องคือการทำประกันคีย์แมนให้กรรมการคนสำคัญ อันนี้เบี้ยประกันก็เป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้นะ
ครับ
แต่ก็ต้องดูผลกระทบต่อภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของกรรมการตอนที่เขารับผลประโยชน์ด้วยเหมือนกัน
แล้วเรื่องการปรับโครงสร้างธุรกิจล่ะครับ เช่นเปลี่ยนจากบุคคลธรรมดาเป็นนิติบุคคล หรืออาจจะแยกบริษัทตามประเภทธุรกิจ อันนี้มีผลต่อการวางแผนภาษีเยอะไหมครับ
มีผลมากเลยค่ะ การเป็นนิติบุคคลเนี่ย โดยทั่วไปถ้ามีกำไรถึงระดับหนึ่งนะ อาจจะเสียภาษีในอัตราที่ต่ำกว่าบุคคลธรรมดาได้ แล้วมันก็ช่วยเรื่องจำกัดความรับผิดทางธุรกิจด้วย
อ่าฮะ
ส่วนการแยกบริษัท เช่น อาจจะแยกธุรกิจที่ต้องจด วี เอ ที กับธุรกิจที่ไม่ต้องจด วี เอ ที ออกจากกัน หรือแยกตามเกณฑ์รายได้ เพื่อให้ยังใช้สิทธิ์ลดหย่อนของ SMEs ได้เต็มที่ อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ที่ช่วยได้ แต่ก็ต้องดูความซับซ้อน แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการที่มันอาจจะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ ต้องชั่งน้ำหนักดู
ฟังดูแล้วมีรายละเอียดที่ต้องคิดต้องพิจารณาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะจริง ๆ เพราะฉะนั้นการวางแผนภาษีล่วงหน้า แล้วก็เอ่อการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นนักบัญชีหรือที่ปรึกษาภาษีเป็นประจำเนี่ย จะช่วยได้มากเลยค่ะ ช่วยให้เราเข้าใจสิทธิ์ต่างๆ วางแผนได้เหมาะกับธุรกิจของเราจริง ๆ แล้วก็ลดความปวดหัวในการจัดการเรื่องพวกนี้ไปได้เยอะเลย
ครับ งั้นสรุปวันนี้สิ่งที่เราคุยกันมา การจัดการภาษีสำหรับ SME เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องทำตามหน้าที่ตามกฎหมายไปวันๆแล้วนะครับ แต่มันเป็นเครื่องมือในการบริหารธุรกิจที่สำคัญมากๆได้เลย ถ้าเราใช้เป็น
อือหือ
หัวใจสำคัญก็คือต้องเข้าใจสิทธิประโยชน์ที่มี สร้างระบบบัญชี เอกสารให้ดี ให้แข็งแรง แยกเงินส่วนตัวกับเงินบริษัทให้ชัดเจน แล้วก็วางแผนอย่างรอบคอบ อาจจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญคอยช่วยดูด้วย
ใช่เลยค่ะ ครบถ้วนเลย แล้วก็อยากจะฝากทิ้งท้ายให้ลองคิดต่อนิดนึงนะคะว่า นอกเหนือเรื่องประหยัดภาษีที่เราเห็นกันวันนี้แล้วเนี่ย การที่เรามีข้อมูลภาษี มีข้อมูลบัญชีที่มันถูกต้องแม่นยำเนี่ย มันจะไปช่วยสนับสนุนการตัดสินใจทางธุรกิจในระยะยาวได้ยังไงบ้าง หรือมันจะไปเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน เพื่อขยายกิจการในอนาคตได้มากน้อยแค่ไหน บางทีประโยชน์ตรงนี้อาจจะสำคัญยิ่งกว่าตัวเลขภาษีที่เราประหยัดได้ในวันนี้ก็ได้นะคะ
โอ้ เป็นประเด็นที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณมากครับวันนี้